สวัสดีครับผม เจอกันแล้วนะครับ ช่อง DIY จิ๋วครับผม วันนี้ผมสั่ง อาแดปเตอร์มาครับ เดี๋ยวมา อันนี้ผมสั่งมา100 กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆหาดูได้เลยนะครับใน Lazada Shopee ครับผม โอเคครับ แกะมาแล้วหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ เพิ่งมาส่งวันนี้เลยครับ มาถึงก็แกะให้เพื่อนๆดูเลย มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า Switching กับ อาแดปเตอร์ อันไหนมันเสถียรกว่ากัน จ่ายไฟเสถียรกว่ากัน แต่ว่า ผมใช้ อาแดปเตอร์ มาก็เสถียรนะครับ ไม่มีตก ไม่มีไฟตกอ่ะ โอเคครับ โน้ตบุ๊ก Power Adapter น่าจะเป็นใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็จะมีสเปคบอกครับเนี่ย บอกโวลต์บอก A ด้วยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ในนี้ก็จะบอกว่า 12 โวลต์ ถึง 19 โวลต์ นี่คือ 4.5A นะครับ ไม่ถึง 5 แอมป์นะครับ ถึงแค่ 4.5 แล้วก็ 20 กับ 24 คือ 4A เนี่ยครับ ก็จะบอกสเปคไว้แค่ประมาณนี้ 12 ถึง 24 96 วัตต์ ก็ บอกสเปคครับ บาบาบา ไม่ได้สนใจ ไปดูของอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็มาเทสดูว่ามันจะ ใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องส่งเคลมอีก แต่ดูน่าจะได้นะ มาแกะดูนะครับ ข้างในกล่องก็จะมี เนี่ยครับ ตัว อาแดปเตอร์ 1 มีฝุ่นติดนิดหน่อย แล้วก็มีสาย เสียบปลั๊กไฟบ้านเราครับ สาย AC เรา แล้วก็จะมีไอ้หัวแจ็ค ต่างๆครับ ที่เราใช้ กับ แหล่งจ่ายไฟเราจะไปเสียบใส่ตรงไหน ก็มีอยู่ 3 อย่างเนี่ยครับ อันนี้คือตัว อาแดปเตอร์ นะครับ ดูเหมือนจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับเนี่ย เป็นคราบกาวหรือว่าคราบอะไรก็ไม่แน่ใจครับ ก็เพื่อนๆคนไหน สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อันนี้มีน้ำหนักอยู่นะครับ ผมเคยซื้อมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ มันเหมือนหน้าตาเหมือนกันเนี่ยครับ แต่ดูแล้วมันอาจจะเป็นของก๊อปอ่ะ มัน ใช้ไม่ค่อยดีก็เลยสั่งมาใหม่ อันนี้น่าจะดีอยู่ เนี่ยครับ สเปคก็จะบอกตามเนี้ย 12 ถึง 19 คือ 4.5A แล้วก็ 20 กับ 24 คือ 4A นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลยครับ มาลอง เทสกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ไฟที่จะออกมามันจะตรงกับสเปคที่เขาบอกไหมครับ ก็ตรงอยู่นะครับ เอ้ย อันนี้คือ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมขยับลงมาให้เพื่อนๆเห็นกัน เมื่อกี้มัน ขยับไม่ค่อยตรง 12.4 ประมาณ 12.4 ครับผม บวกลบนิดหน่อย ดูต่อไปกันนะครับ อันนี้คือ 15 นะครับ 12 แล้วก็เป็น 15 15.4 ประมาณ 15.4 เหมือนกันครับ จุดสามกว่า จุดสี่ แล้วก็ 16 16.3 ครับผม ประมาณ 16.3 โอเค ต่อไปเป็น 18 ครับผม 18 นะ 18.1 นะครับ ประมาณนั้น ประมาณ 18.1 ต่อไป 19 ครับ 19.2 ครับผม ประมาณ 19.2 นะ ต่อไป 20 ครับ อ๋อ 20 ไม่ได้แล้ว ปรับไปที่ 200 โวลต์ครับผม โอเค 20.7 ครับ ประมาณ 20.7 ประมาณ 20.7 ต่อไปก็ 24 ครับผม 24.8 เกือบ 25 ครับ ประมาณ 24.8 โอเค เดี๋ยวผมจะลองมา test กับแอมผมแล้วกันครับ โอเคครับ แอมมาแล้ว ZK 502 MT นะครับผม เนี่ยครับ เป็น ZK 502 MT ข้างหลังก็จะบอกสเปคไว้นะครับว่า DC 9 ถึง 24 โวลต์ครับ แล้วก็ 3A ครับผม บลูทูธ 5.0 2 Channel นะครับ 4-8 โอห์ม 15 ถึง 100 วัตต์ครับ โอเค เดี๋ยวเราไป test กันเลยครับผม โอเคครับ แล้วก็ผมจะมีอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่หน่อย ZKTB21 ครับ 50 คูณ 2 บวก 100 วัตต์ครับผม เนี่ยครับ มี 2 ตัว เดี๋ยวจะ test ไอ้ ZK 502 MT เดี๋ยวเรามา test กันเลยครับผม นี่ครับลำโพงผม เอาตัวเล็กมา test ดีกว่า ไฟในการ test ผมจะปรับไปที่ 20 โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเลยครับผม อันนี้คือการ test อะแดปเตอร์นะครับ แต่จะเปิด ลองดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับผม โอเค ฟังเสียงเลยครับ โอเคครับ ก็ ผมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ แกะกล่องแล้วกัน แกะกล่อง อาแดปเตอร์เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมว่าตัวนี้มันครบเลยอ่ะ มันมีตั้งแต่ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์อ่ะ ผมว่ามันดีกว่าเราจะไปซื้อหลายๆตัวครับผม ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวเก่าครับผม อันนี้ที่ผมเคยซื้อ อันนี้น่าจะเป็นของ ผมไม่แน่ใจว่าของปลอมหรือเปล่า แต่ไฟตรงนี้มันจะเป็นไฟสีแดงๆนะครับ ไอ้ที่ผมซื้อใหม่เนี่ยมันจะเป็นไฟเขียว เนี่ยครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไฟมันรู้สึกว่าไฟมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ครับ ไอ้ตัวเก่าอ่ะ ผมก็เลยสั่งใหม่ โอเคครับผม ยังไงก็ใครเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็หาดูได้ครับใน Lazada แล้วก็ Shopee ครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับผม